อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับเจ๊าแจ๊ะญามีวันนี้เดี๋ยวเราจะพากลับย้อนไปดูการเข้าค่ายของเหล่านักเรียนยามีอุนอิควานนะครับ ที่จะเดินทางไปที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ไปดูว่าเขาจะมีการเดินทางแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมย้อนหลังได้เลยครับ
ก็คือการไปเข้าค่ายที่อู่ทองของนักเรียนยามีอุนนะคะ ส่วนกิจกรรมและบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันเลยค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงที่ค่ายอู่ทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างปลอดภัย กิจกรรมแรกคือการส่งมอบให้กับทางค่าย แล้วก็ทำการเปิดกองลูกเสือ ติดตามชมครับ ครับหลังจากที่เราทานอาหารกลางวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกิจกรรมถัดไปนะครับเราจะเดินทางไกลซึ่งเส้นทางในการเดินทางไกลนั้นต้องเข้าป่านะครับปีนเขาซึ่งเส้นทางก็ค่อนข้างจะโหด พอสมควรนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวลองชมแล้วก็เราติดตามดูว่าเส้นทางจะเป็นอย่างไรนะครับ